ปัจจุบันการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยหรือ DCA ได้รับความสนใจจากนักลงทุนมือใหม่ รวมถึงวัยทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลา ด้วยหลักการที่ว่าการลงทุนด้วยวิธี DCA จะช่วยจัดการความเสี่ยงหรือความผันผวน ที่เกิดจากการจับจังหวะเข้าลงทุน หรือที่เราเรียกกันว่า Market Timing ทำให้เรามีโอกาสได้รับราคาต้นทุนแบบถัวเฉลี่ยที่ไม่ถูกไม่แพงจนเกินไป อีกทั้งยังช่วยสร้างวินัยให้เกิดการลงทุนอย่างสม่ำเสมอไปพร้อมๆกันด้วยทำให้ในภาพรวมสามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับพอร์ตการลงทุนของเราได้ในระยะยาวค่ะการลงทุนด้วยวิธี DCA มักจะได้รับทัศนคติในเชิงบวกและถูกพูดถึงเสมอนะคะว่าสามารถช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเราได้อย่างแน่นอน แต่ในโลกของการลงทุนความแน่นอนคือความไม่แน่นอน เพราะในความเป็นจริง DCA ไม่ได้เหมาะกับสินทรัพย์ทุกประเภท แต่เหมาะกับสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงหรือความผันผวนค่อนข้างมาก และสินทรัพย์ที่เลือกลงทุนด้วยวิธี DCA ก็ควรจะต้องเป็นสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโตต่อไปได้ในระยะยาว รวมถึงตัวของเราเองก็ควรที่จะลงทุนระยะยาวเพื่อให้สอดคล้องไปกับวิธี DCA ด้วยเช่นกัน เพราะอย่างที่เรารู้กันดีค่ะว่าการลงทุนด้วยวิธี DCA ในแต่ละครั้งก็อาจจะได้ราคาถูกบ้างแพงบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไป ซึ่งถ้าหากเราลงทุนได้ไม่นานพอ โชคไม่ดีก็อาจจะทำให้ต้นทุนเฉลี่ยของเราแพงกว่าที่คิดค่ะทั้งนี้นะคะการลงทุนด้วยวิธี DCA ได้ถูกแนะนำให้นำมาปรับใช้ในการจัดพอร์ตลงทุนอยู่เสมอเลย โดยเฉพาะการลงทุนในกองทุนรวม ซึ่งก็มีหลายกองทุนและหลายนโยบายลงทุนที่นำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย ตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำอย่างตราสารหนี้ไปจนถึงความเสี่ยงสูงอย่างหุ้นหรือทองคำ โดยการจัดพอร์ตลงทุนจะมีสัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภทมากน้อยแตกต่างกันไป ตามเป้าหมายและความเสี่ยงที่ยอมรับได้ของผู้ลงทุนแต่ละคนเอง โดยการจัดพอร์ตลงทุนด้วยวิธี DCA มีข้อที่ควรใส่ใจอยู่หลายอย่างเลยนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือสัดส่วนของเงินลงทุนที่อยู่ในพอร์ตของเราจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ จากการเคลื่อนไหวของราคาสินทรัพย์ที่ได้ลงทุนไปแล้ว แต่ละประเภทก็เดี๋ยวกำไรเดี๋ยวขาดทุน และในขณะเดียวกันก็ยังมีเงินของเราเติมเข้ามาลงทุนอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกเดือน หรืออาจจะตามความถี่ตามที่เราได้กำหนด DCA เอาไว้ เลยทำให้สัดส่วนเงินลงทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภทเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็อาจมีความเสี่ยงรวมที่ผิดไปจากเป้าหมายหรือความตั้งใจของเราในทีแรก ซึ่งเราก็ควรที่จะใส่ใจทำการปรับสัดส่วนสินทรัพย์แต่ละประเภทให้กลับมาเข้ารูปเข้ารอยตามเป้าหมาย หรือที่เรียกกันว่าการทำ rebalancing ค่ะจากนั้นก็ต้องใส่ใจติดตามข่าวสารหรือสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อการลงทุนอยู่เสมอด้วยนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่าเมื่อลงทุนด้วยวิธี DCA ไปแล้ว ก็สามารถละทิ้งไปได้เลย ซึ่งนั่นเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเลยค่ะ เพราะ DCA เหมาะสำหรับสินทรัพย์ที่มีโอกาสเติบโตได้ในระยะยาว เติบโตต่อเนื่องไปนานๆ ดังนั้นถ้าหากเกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดหรือเปลี่ยนแปลงไป เราก็อาจจะต้องพิจารณาขายคืนหรือ cut loss เพื่อหาโอกาสจากการลงทุนระยะยาวในสินทรัพย์ใหม่ๆ ที่มีโอกาสมากกว่าแทนค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนกับ BBLAM ที่เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว สามารถเปิดบัญชีหรือซื้อขายกองทุนได้ง่ายๆ ผ่าน Bangkok Bank Mobile Banking นอกจากนี้ยังสามารถเปิดบัญชีกองทุนรวมออนไลน์และทำธุรกรรมซื้อขายสับเปลี่ยน รวมถึงการสั่งซื้อหน่วยลงทุนโดยหักบัญชีเงินฝากแบบถัวเฉลี่ย DCA กองทุนรวมของ BBLAM ได้โดยตรง ผ่านแอปพลิเคชัน BF Fund Tranding หรือ BFT สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ BBLAM สาขาธนาคารกรุงเทพหรือผู้สนับสนุนการขายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ค่ะ